ปอโท้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นง่ายๆ เด้อพี่น้องนี่เนาะ โอ้ โอ้ เหี่ยๆ พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาพบมาเจอกับบ่าวเสียงน้อยมื้อนี้พี่น้องเนาะ กับตอนเช้า 8 โมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเสียงก็สิมาแจ้งข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบได้ฮู้นำกันล่วงหน้าก่อนพี่น้องเนาะ เรื่องของน้องธงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามลำดับขั้นตอนนะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้องเนาะ เป็นบาตรพี่น้องเอ้ย บาตรแล้วก็ชุดผ้าไตรจีวรพี่น้องเนาะ ถือว่าครบเซตเลยพี่น้องเอ้ย ก็คือก่อนหน้านะ ทางน้องธงน่ะ จะบวชแทนบุญคุณให้ทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ในการช่วยเหลือเรานี่แหละพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนี่แหละพี่น้อง ที่ช่วยเหลือเรานี่แหละพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเสียงก็ได้บูชาบาตรมาแล้วพี่น้องเนาะ บาตรจำนวน 1,200 บาทพี่น้องเนาะ ราคาเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็ชุดผ้าไตรจีวรพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นอาสนะจีวรอยู่นี่ครบเบิดเลย ครบเซตพี่น้องเนาะ สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะ อันนี้นะพี่น้อง ชุดบวชของลาวน้องธงพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นพี่น้องเนาะ บ่าวเสียงสิมาแจ้งให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบนำกัน ก็คือชี้แจงเบิ่งนำกันพี่น้องว่าน้องธงนี่สิบวชประมาณช่วงใดพี่น้องเนาะ ให้บวชเป็นพระเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องธงตอนนี้น่าจะอายุก็ 20 ปีหรือว่าปีแล้วพี่น้องเนาะ น้องธงพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้พี่น้องเนาะ บ้านเรือนซานของน้องธงพี่น้องเอ้ย ถ้าบวชไป พี่น้องมาร่วมงานบ่มีที่ส้นที่เซา อันนี้บ่าวเสียงคิดอยู่พี่น้องเนาะ จักสิไปอยู่ไสพี่น้องเอ้ย โดย แต่ว่าบ้านเฮาน่ะบวชธรรมดาพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำคัญก็ต้องมีที่ส้นที่เซาให้พี่น้องมาอยู่มาร่วมงานนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันน่ะ ตามบ่าวเสียงเบิ่งแล้ว บ้านน้องธงตอนนี้มีผู้ใหญ่สมทบเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ คือว่าตามลำดับขั้นตอนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเสียงว่าอยากให้บ้านน้องธงนั่นแล้วก่อนพี่น้องเนาะ แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หรือว่าถึงสิบ่แล้ว 100% แต่ว่าขอให้มีที่ส้นที่เซา แล้วขอให้มีหม่องนั่ง ให้น้องธงบวชเลยพี่น้องเนาะ โดยอันนี้นะจั่งสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ้านเฮานี่บวชนี่บ่ยากเด้พี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย บวชก็มีแต่ใส่ชุดผ้าไตรจีวรเป็นธรรมดาพี่น้องเนาะ บ่ได้จัดงานใหญ่อลังการหรือว่าแบบจัดธรรมดาพี่น้องเนาะ แบบธรรมดาทั่วไปพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ใช้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็เรียบง่ายพี่น้องเนาะ อันนี้ตามประเพณีเด้อพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเสียงขออนุญาต อ่านรายชื่อก่อนพี่น้องเนาะ โดยอ่านรายชื่ออันผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพพี่น้องเอ้ย เป็นเจ้าภาพชุดผ้าไตรให้น้องธง แล้วกะบาตรหน่วยหนึ่งพี่น้องเนาะ แล้วกะมีเงินจำนวน 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวเชียงเงินจำนวน 1,000 บาทนี่ บ่าวเชียงยังบ่ทันได้ชี้แจง ยังเก็บไว้อยู่พี่น้องเนาะ ว่าสิบูชาหยังมาไว้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน แต่ว่าตอนนี้นี่ได้บาตรกับชุดผ้าไตรแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้สำคัญพี่น้องเนาะ โดยอันน่ะ เดี๋ยวบ่าวเชียงขออนุญาตอ่านชื่อที่ผู้ใหญ่เพิ่นนี่พี่น้องเนาะ ที่เป็นเจ้าภาพบาตรให้น้องธงพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็ซื้อมานานแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ซื้อมานานมาแล้ว แต่บ่มีเวลาอัดคลิปแจ้งให้พี่น้องเฮา แล้วก็ทางผู้ใหญ่ได้รับได้ฮู้พี่น้องเนาะ โดยแต่ทางผู้ใหญ่นี่เพิ่นบ่ออก ประสงค์ออกนาม หรือว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงอ่านเบิ่งในไลน์น่ะบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเชียงขออนุญาตพี่น้องเนาะ อ่านชื่อในไลน์คร่าวๆ พี่น้องเนาะ แต่ว่าทางผู้ใหญ่น่ะเป็นคนฝั่งไทยเฮาพี่น้องเนาะ โดยบ่าวเชียงขออนุญาตเด้อเนาะ อันน่ะชื่อเพิ่นนี่ในไลน์นี่พี่น้องเนาะ กมลลักษณ์พี่น้องเอ้ย กมลลักษณ์ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ที่เป็นเจ้าภาพนี่แหละพี่น้องเนาะ ให้น้องธงเพื่ออันบวชนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็บูชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็เงินจำนวน 1,000 บาทพี่น้องเนาะ สมทบในการบวชนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวเชียงยังบ่ทันได้เก็บไว้อยู่พี่น้องเนาะ เป็นเงินของทางพี่เจี๊ยบพี่น้องเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยคือกันพี่น้องเอ้ย ให้ชี้แจงเรื่องอันน่ะงานบวชของน้องธงนี่แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงเข้าไปในฮ้านบูชาพระ หรือว่าฮ้านอันน่ะเกี่ยวกับเครื่องทำบุญนี่เบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิใช้มีหยังแน่พี่น้องเนาะ โดยต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่สองท่านพี่น้องเนาะ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้น้องธงนี่บวชแทนบุญคุณบิดามารดา หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่การช่วยเหลือครั้งนี้พี่น้องเนาะ สาธุพี่น้องเนาะ นะพี่น้องเนาะ มาต่อเรื่องที่สองบาดนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับข่าวดีน้องธงอีกก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้พี่น้องเนาะ อันน่ะทางผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ ทางผู้ใหญ่ก็อยู่ฝั่งไทยคือกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเชียงขออนุญาตอ่านชื่อแม่เพิ่นก่อนเนาะ เป็นแม่บุญจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่บุญจันทร์อยู่ทางฝั่งไทยคือกันพี่น้องเอ้ย ทางแม่นี่ก็ตามบ่าวเชียงที่ได้คุยกันนี่พี่น้องเนาะ อาจจะเป็นหลอกว่านนี่หยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ลาวเฮาบ่ได้ใช้พี่น้องเนาะ ตอนบ่าวเชียงเคยบวชอยู่ไทยนี่ก็เรียกนี่จะบ่คือกัน ว่าบ่าวเชียงก็จำบ่ได้เด้อล่ะพี่น้องเอ้ย มันนานเด้เนาะ 14 15 ปีเด้พี่น้องเนาะ แต่ที่บ่าวเชียงบวชเป็นเณรอยู่ฝั่ง มหาสารคามพี่น้องเนาะ จำบ่ได้เลย เวลาโรย เวลาเฮาบวชนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดย แต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงสิแกะ พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันว่าในนี่นี่มีหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย โดย อันน่ะทางแม่บุญจันทร์นี่ก็เพิ่นได้คุยกับบ่าวเชียงหลายพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ห่อนี่แหละ คือว่าตั้งมุกตั้งใจพี่น้องเนาะ อยากทำบุญนำพี่น้องเอ้ย ก็โอ้ บ่าวเชียงก็ต้องสาธุนำพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปแกะเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ ว่าในนี่มีหยังแน่พี่น้องเอ้ย ส่งของก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องส่งของมาให้ทางบ่าวเชียงนี่ก็สิมีรายชื่อบ่าวเชียงนี่ติดใส่ข้างกล่องพี่น้องเอ้ย วันอยู่บ้านเกิดเมืองนอน แล้วก็วางไว้ตามด้วยเบอร์โทรของบ่าวเชียง ชื่อแค่นั้นแหละพี่น้องเนาะ ติดข้างกล่องทุกกล่องเด้อพี่น้องเนาะ สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ไป โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่ามีหยังแน่พี่น้องเอ้ย โท้ เพิ่นส่งมากะทางแม่เพิ่นกะเฮ็ดมาให้อย่างดีเลยพี่น้องเนาะ โดยเชียงขออนุญาตแกะมันก่อนเนาะ แต่ว่าจังตามเบิ่งนี่บ่าวเชียงนี่ตื่นเต้นเด้พี่น้องเนาะ มีหยังเด้นี่ <laughs> ลูกสาวบ่อยู่ซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ข้างในพู้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่กับแม่ กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย ป้อนข้าวอยู่เนาะ ทางอันน่ะเปลวลินกะไปวัดแล้วพี่น้องเอ้ย โดยไปวัดแล้วพี่น้องเนาะ ไปเล่นไปอันตามภาษาเด็กน้อยบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังบ่ได้เฮียนอยู่พี่น้องเนาะ หยุดออกพรรษา สำหรับนักเรียนเฮากับพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ น่าจะเป็นวันศุกร์ จั่งสิได้เข้าฮ่ำเฮียนต่อ เดี๋ยวขออนุญาตอันน่ะยับบาดไปกับอันนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พื้นที่อยากแคบๆแน่เนาะ ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย <laughs> เต็มกล่องเนาะ มีหยังเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย จับขึ้นมาไปเห็นชื่อบ่าวจันพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับล้านพี่น้องเนาะ บ่าวจัน Channel ว่าซั่น ป๊าโธ่ เสื้อได้พี่น้องเอ้ย เสื้อบ่าวจัน บ่าวจัน Channel เนาะ เป็นเสื้อกีฬาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนบาดนี้นะ รุ่นที่ 2 บาดนี้มีหยังเนาะ ป๊า ลายอวยถ้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ ว่าสีลายนี่สิเป็นเสื้อของไผพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่สอง อ่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่สามพี่น้องเอ้ย ปาโธ่ พี่น้องเนาะ ตัวที่สามนี่สิเป็นบ่เตียงเฮาพี่น้องเนาะ เสื้อคือกันสีส้มพี่น้องเอ้ย ว้า ดีแต่บ่เป็นสีแดงพี่น้องเนาะ <laughs> คันสีแดงนี่บ่เสียงเอ่ย การคอนเทนต์ได้นี่พี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน สุดท้ายพี่น้องเนาะ สีเขียว ป้า เขียวสับขาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน่าจะเป็นชุดเลยพี่น้องเนาะ เป็นชุดทางกระเกาะเกงในครบเซตเลยพี่น้องเนาะ อ๋อ มีราคาอยู่พี่น้องเนาะ อยู่นี่ แพงอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้ายพี่น้องเอ้ย ของบ่าวเชียงเองพี่น้องเนาะ ปาโธ่ ลงเอยลงสุดท้ายเป็นของบ่าวเชียงเองพี่น้องเนาะ อยู่ท้ายหลังหมู่พี่น้องเอ้ย เปิดโตทางท้ายพี่น้องเนาะ อ่ะ ถือว่าเป็นเสื้อพี่น้องเนาะ อ๋อ เป็นเสื้อ เป็นเสื้อสี่ชุดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย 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 อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะ บัดนี้ในถุงเด้อพี่น้อง บัดนี้มีหยังเด้นี่ เพิ่นใส่ถุงมาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อ่ะ ในกล่องนี่เบิดแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงขอวางนี่ก่อน กล่อง เพิ่นใส่ถุงมาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ป๊า คักแท้นี่ โอ้ นี่เด้พี่น้องเอ้ย หลอกโลยพี่น้องเนาะ ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องนี่เนาะ โอ้ โอ้ เหียๆ พี่น้องเอ้ย แตกเนาะ โอ้ โดย โดย อ่ะ เดี๋ยวเก็บใส่ก่อนเนาะ เบิ่งแล้วรูปร่างนี่บ่ได้แม่นง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ่ะ เบิดก่อนพี่น้องเนาะ อ๋อ โธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นลูกตะกร้อเนาะ แต่ในนี่เนี่ยจะเป็นหยังเนาะนี่ เดี๋ยวบ่าวเชียงขอสั่นมาก่อน จะเป็นเดียนพี่น้องเนาะ หรือว่าเป็นหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้คืองานบวชของน้องธงพี่น้องเนาะ ทั้งแม่บุญจันทร์พี่น้องเอ้ย ทั้งแม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเชียงนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นได้ตั้งมุกตั้งใจได้เฮ็ดได้ ป๊อ พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ โอ้ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ บักหลายๆหนึ่ง ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเบิ่งแล้วนี่เพื่อสิสานนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นง่ายๆเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ มาต่อกันอีก พอดีมีทางผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย โทรมากินนี่พี่น้องเนาะ ได้ขอพักเบรกหายใจแป๊บหนึ่ง มีทางผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ กินนี่ก็โทรมาถาม มันสิเข้าไปเบิ่งน้องธงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็เรื่องบวชอีกบัดนี้พี่น้องเนาะ โทรมาถามกับบ่จงเรื่องบวช พอดีเพิ่นสิเป็นเจ้าภาพ อันน่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำในมื้อน้องธงบวชว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้คุยกันกินนี่ก็ ป๊าโธ่ ถือว่าบรรจงเป็นวงกลมเลยกินนี่พี่น้องเนาะ โดยต้องสาธุเนาะ ในดวงหน้าก่อนพี่น้องเนาะ สำหรับบ่เชียงพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับน้องธงพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นแกะมาแล้วพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นกะนี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่งมาทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะ ตั้งมุกตั้งใจพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นดอก บ่ได้แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความตั้งมุกตั้งใจและความที่ขยัน แล้วก็สิ่งที่เฮาอยากเฮ็ด สิ่งที่เฮาอยากได้ ถ้าเพิ่นตั้งใจ ถ้าเพิ่นตั้งอยากซอย เห็นได้ชัดเลยพี่น้องเนาะ ถึงสิยากลำบากส่ำใดก็ได้พี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดไปแล้ว ถ้ามันบ่เป็นบุญกุศล หรือว่าเฮ็ดไปแล้วบ่มีการให้มีคำแบบบ่ได้บุญกุศลน่ะ อันนี้ก็อีกแนวหนึ่งพี่น้องเนาะ แต่อันนี้เพิ่นได้เฮ็ดแล้วนี่เพิ่นดีอกดีใจ สาธุนำพี่น้องเนาะ บัดนี้บ่เชียงก็สิวางไว้นี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ สำหรับบาตรแล้วก็นี่แหละพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นฝากมาให้เป็นชุด ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ มันยังมีไม้คิวๆเลยพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เชียงสิเก็บไว้ก่อนพี่น้อง หลังจากบ้านน้องธงแล้วเสร็จแล้วแล้วพุ่นแหละพี่น้องเนาะ สิได้ปรึกษาทางทีมงานเฮา แล้วก็ถ้ามีผู้ใหญ่โทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกต่อไป ก็สิได้ชี้แจงว่าบวชมื้อใดวันใดพี่น้องเนาะ ต้องรอให้เฮือนน้องธงแล้วก่อนพี่น้องเนาะ สำคัญคือที่ส้นที่เซา พ่อแม่พี่น้องมานี่ ต้องมีที่ส้นที่เซาพี่น้องเนาะ ถึงสิบ่แล้วเต็มร้อยก็ขอให้มีก่อนพี่น้องเนาะ โดยยังบ่แล้วยังบ่จบอีกพี่น้องเนาะ สำหรับน้องธงพี่น้องเอ้ย แจ้งข่าวดีเพิ่มเติมอีกพี่น้องเนาะ ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องธงพี่น้องเอ้ย ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ อยู่ทางอเมริกาพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางอเมริกา หรือว่าอยู่สหรัฐพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็ได้รับได้ชมพี่น้องเนาะ ในช่องของบ่เชียง หรือว่าในช่องยูทูบเบอร์ทั่วไปนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางพ่อเพิ่นได้ภายในครอบครัวนี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินจำนวน 3 ล้านพี่น้องเนาะ 3 ล้านกีบพี่น้องเอ้ย 3 ล้านกีบ ตอนนี้ก็อยู่นำบ่เชียงแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้บ่เชียงได้ชี้แจงเรื่องสมทบเฮือนน้องธงพี่น้องเอ้ย โดยแต่ว่าก็ตามลำดับขั้นตอนพี่น้องเนาะ ตามลำดับขั้นตอนว่าน้องธงในตอนนี้นี่ขาดหยังแน่ ถ้าขาดหยังแน่ บ่เชียงสิเอาเงินจำนวนนี้ดำเนินการเลยพี่น้องเนาะ โดยอันนี้คือแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบได้ฮู้นำกันพี่น้องเนาะ ตามลำดับขั้นตอนพี่น้องเอ้ย กะเงินจำนวนนี้พี่น้องเนาะ เป็นเงินของทางพ่อ โทนพี่น้องเนาะ พ่อโทน ทองสอนหลอนพี่น้องเอ้ย แล้วกะแม่ทองไหล ทองสอนหลอนคือกันพี่น้องเนาะ นามสกุลเดียวกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้พร้อมครอบครัวพี่น้องเนาะ ได้สมทบเงินจำนวนนี้แหละพี่น้องเอ้ย 3 ล้านกีบนี่แหละพี่น้องเนาะ ฝากมาให้บ่าวเชียงนี่มาเป็นสะพานบุญ ให้ต่อเติมบ้านเฮือนซานของน้องธงพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ ว่าสิขั้นตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีหยังขั้นตอนต่อไป ว่าสิขาดหยังแน่ เดี๋ยวบ่าวเชียงก็สิได้เงินจำนวนนี้ทางผู้ใหญ่ไว้วางใจให้บ่าวเชียงนี่เป็นสะพานบุญ ก็สิได้ดำเนินการต่อเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอเคสอีกต่อไปพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ของทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่น้องเอ้ย ที่บ่าวเชียงได้มาชี้แจงอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบได้ฮู้ในกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับน้องธง ของทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่น้องเนาะ เป็นของทางผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือในการครั้งนี้พี่น้องเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางอเมริกานำพี่น้องเนาะ ที่บ่าวเชียงได้แจ้งพี่น้องเอ้ย ก็เป็นบาตรเป็นผู้นี้แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอพี่น้องเนาะ ตามลำดับขั้นตอนเรื่องบวชของน้องธงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงสิเก็บไว้ในห้องพระของบ่าวเชียงก่อนพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นบาตรเป็นชุดผ้าไตร แล้วก็เกี่ยวกับของบวชของลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นเหรียญพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย โดย โอเคพี่น้องเนาะ เป็นเสื้อพี่น้องเนาะ เป็นเสื้อนี่ บ่าวเชียงขอ จั่งใดก็ทางผู้ใหญ่ฝากมาให้ก่อน บ่าวเชียงก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญจันทร์เด้อเนาะ ที่นำเครื่องของมาให้ หรือว่าเป็นชุดนักกีฬาพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเชียงน่ะมักใส่ชุดกีฬา ทางแม่เพิ่นก็เลยจัดมาให้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นชุดเลยพี่น้องเนาะ อยู่ในนี่แหละ ยังมีไม้คิวอู้อยู่พี่น้องเนาะ โดยอัน แล้วก็มีทางบ่าวเตียง เสื้อสีลายนี่บ่าวเชียงบ่ขออ่านอีกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าเป็นของไผ แล้วก็สีเขียวนี่ของบ่าวจันทร์พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงสิไปมอบให้ทางบ่าวจันทร์กับบ่าวเตียงพี่น้องเนาะ เป็นชุดนักกีฬาคือกันพี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญจันทร์เด้อเนาะ ก็ขอให้แม่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ แม่ให้มาส่ำนี้ ก็ขอให้กลับไปหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ สาธุพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศกันเบิดสู่คู่สู่คน ที่เข้ามากดติดตามและรับชม และก็ส่งกำลังใจให้บ่าวเชียงเรื่อยมาตลอดพี่น้องเนาะ โดยจั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเนาะ ทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งให้เรืองในการที่การงานตลอดไปเด้อ ตลอดปลอดฝั่งเนาะ สาธุพี่น้องเนาะ ไป โอเคพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็สิได้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะ สิได้เดินทางออกไปข้างนอกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะ ไปเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี